ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เราไปว่ากันต่อครับพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นวันที่คุณผู้ชมหลายคนมีความหวังนะฮะช่วงประมาณสักบ่ายสองเนี่ยดูเหมือนทุกคนจะว้าวุ่นยังไงก็ไม่ทราบวันพรุ่งนี้เพราะเป็นวันลอตเตอรี่ออกนะผมไม่ใช้คำว่าหวยออกนะฮะ แต่พอเลขออกแบบนี้แล้วข่าวที่สำคัญในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับมันคือข่าวของแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งผมสรุปไปให้แล้วตั้งแต่ข่าวแรกถูกต้องไหมครับว่าแม่น้ำหนึ่งนะถูกปรับจริงๆถูกปรับ 5,000 แต่ว่าเขาลดโทษให้ครึ่งหนึ่งก็เลยเหลือปรับเพียงแค่ 2,500 บาท และแม่น้ำหนึ่งก็ออกมาแล้วตัดสินใจว่าจะไลฟ์ต่อไปคือจะใบ้หวยต่อไปแต่จะไม่มีการชักชวนให้คนเนี่ยมาเล่นพนันเพราะนั่นคือการกระทำความผิดคราวนี้คุณผู้ชมมาดูหน่อยฮะในบรรดาเซเลบริตี้ทั้งหลายดารานักร้อง ที่พยายามออกมาใบ้หวยกันเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อประชาชนมากน้อยขนาดไหนวันนี้พาไปดูโพลครับคุณผู้ชมครับเป็นความคิดเห็นของประชาชนต่อดารานักร้องนักแสดง ถูกหวยจากเลขเด็ดของตัวเองที่มาคือนิด้าโพลสำรวจเมื่อปีที่แล้ว ประชาชนเห็นว่า30ขออภัยครับประชาชนเห็นว่า ขออภัยนะตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเดี๋ยวก่อน 36.29% เป็นกลยุทธ์การตลาดเพื่อสร้างกระแสประชาชนเห็นแบบนี้ 31.06 เป็นเรื่องของความงมงาย 27.95 เป็นเรื่องของโอกาสในการแสวงโชค 6.29 เชื่อในเลขเด็ดที่ได้มาจากดารานักร้องนักแสดงเขาเชื่อจริงๆแล้ว 2.20 บอกว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจแสดงว่าอะไร ประชาชนเห็นว่าหวยเด็ดที่ได้มาจากดารานักร้องนักแสดงมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อสร้างกระแสครับนี่คือคำตอบไปต่อ อีกชุดหนึ่งเปลี่ยนคำถามนิดนึงความคิดเห็นต่อประชาชน ต่อข่าวดารานักร้องนักแสดงที่ถูกหวยจากเลขเด็ดของตนเอง 52.73% บอกว่าเป็นโชคของดาราเขา 24% บอกเป็นเรื่องบังเอิญ อ้าวข้อ 3 มาอีกแล้ว 17.2% เป็นกลยุทธ์ในการตลาดเพื่อสร้างกระแส 6.4 ถือว่าเป็นโชคที่ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดารานักแสดงนับถือ 5.4 เป็นแรงกระตุ้นให้ซื้อตามในงวดหน้าแล้วก็จะตามเพจของดาราไปด้วยในงวดหน้าด้วย 3.8 เป็นความสามารถเฉพาะตัวของดารานักร้อง 1.8 เป็นเรื่องแปลกให้น่าติดตาม คุณผู้ชมครับมันมีตัวเชื่อมตัวหนึ่งที่เหมือนกันก็คือการสร้างกระแส ใช้คำว่าการสร้างกระแสนะฮะและเป็นกลยุทธ์ของการตลาดผมตีเอาคร่าวๆ คุณผู้ชมฮะ ก็เชื่อว่าแม่น้องน้ำหนึ่งนั้นให้เลขแล้วมันถูกจริงๆผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด แต่ใช่หรือไม่ว่ามันคือกลยุทธ์ในการทำการตลาดใช่หรือไม่ จากนี้ไป แม่น้องชมพู่จะทำอะไรต่อไปก็ได้ขออภัยแม่น้องน้ำหนึ่งผิดข่าว แม่น้ำหนึ่งนะฮะต่อไปแม่น้ำหนึ่งเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ จะใบ้หวยยังไงก็ได้ โดยที่แม่น้ำหนึ่ง ไม่ผิดกฎหมายแม้ว่าแม่น้ำหนึ่งนั้น จะใบ้หวยก็ตามขอแค่ไม่ชวนให้ไปเล่นพนันออนไลน์ก็ไม่ผิด เพราะตำรวจบอกว่ายังไงตำรวจบอกว่าก็เขาแค่ใบ้หวยไงให้คนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาบอกแบบนี้ โอ้โหถ้ากฎหมายแบบนี้นี่ก็งงนะฮะ มันกลายเป็น <coughs> สิ่งที่วัดจากสิ่งที่มันวัดไม่ได้ คุณจะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าสมมติว่า 100,000 คนที่เข้าไปดู น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งใบหวยอยู่ 500,000 คนจะไปซื้อหวยใต้ดินอีก 500,000 คนจะไปซื้อลอตเตอรี่มันนับกันไม่ได้ เอ๊ะมันจะได้เวลาในการปรับหรือยังละตอนนี้แล้วผมยกตัวอย่างสรุปนะแม่น้ำหนึ่งทำผ่านมาในกี่งวดแล้วก็ไม่ทราบ แล้วได้ผลแบ่งกำไรอ่ะ 10% จากเว็บพนันออนไลน์ มาวันนี้ปั๊บ เข้าไปใน ห้องขัง คุยกันตกลงกัน <coughs> ดำเนินคดีกันถือว่าคดีจบแล้ว อันนี้ไม่ได้ว่าแม่น้ำหนึ่งนะแต่ต้องการจะสะท้อนให้เห็น แม่น้ำหนึ่งเสียเงิน จากความผิดครั้งนี้ให้กับรัฐ <coughs> เพียง 2,500 บาทเท่านั้น 2,500 บาท แต่ก่อนหน้านั้นจนถึงวันที่ก่อนที่น้ำหนึ่งจะโดนคดี น้ำหนึ่งได้ไปแล้วกี่ร้อยล้านบาท คุณผู้ชมครับยังไงก็ตามผมก็ยังสรุปอยู่นะฮะ ว่าถ้าอยากจะ เล่นหวยกันแล้วก็ให้เล่นหวยบนดิน อย่าเล่นหวยใต้ดิน มิเช่นนั้นแล้ว มันจะ ทำให้เงินนั้นตกไปอยู่นอกระบบแล้วผมให้ทาย อีกอันหนึ่งฮะสุดท้ายแล้วนะผมให้ทาย ขอให้คุณผู้ชมลองมองหน้าจอนะตอนนี้เพราะว่าตอนเย็น feedback ดีมากครับคนทายกันเยอะเหลือเกิน ตัวคุณเองพรุ่งนี้ลอตเตอรี่กำลังจะออกคุณจัดตัวเองอยู่ในกลุ่มคนใด กลุ่มคนที่หนึ่งทางด้านซ้ายคือนักเสี่ยงโชค นักเสี่ยงโชคเนี่ยมีความถี่ในการซื้อน้อยปริมาณการซื้อขึ้นอยู่กับสัญญาสัญญาก็คือความฝันสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างผมเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มนี้ก็คือเสี่ยงน้อยพอฝันมาปั๊บตื่นขึ้นมาปั๊บก็ซื้อได้ เนี่ยฮะแต่ไม่เชื่อนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควบคุมโชคชะตาเราแต่โอ้โหมีอีกหลายคนครับอยู่ทางฝั่งขวาคุณอยู่ฝั่งขวาหรือเปล่าเป็นผู้เสพลอตเตอรี่ถี่ในการซื้อคือถี่มากปริมาณในการซื้อขึ้นอยู่กับศรัทธาศรัทธาในเทพองค์นั้นศรัทธาในไอดอลคนนี้ศรัทธาในไลฟ์ของคนนี้แล้วเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นสามารถควบคุมโชคชะตาตัวเองได้คุณอยู่ในข่ายไหนถ้าอยู่ข่ายขวาโปรดย้ายตัวเองมาฝ่ายซ้ายเพื่อความเจริญของชีวิตของท่านเองผมบอกแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ